รอยดำของเราเนี่ยเกิดน้อยลงนะคะ ทุกคนเพราะว่าแผลของเรามันสมานเร็วขึ้นใช่ปะใช้ครั้งแรกแล้วแบบ <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ ก็คลิปนี้นะคะบอกเลยว่ามาเอาใจคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ มีรอยดงรอยดำที่เกิดจากสิวนะทุกคนก็ถ้าใครติดตามคลิปของจินนะคะ แบบมาเนิ่นนานนมเนนะคะ ก็จะทราบว่าจินเนี่ยเป็นคนที่สิวอักเสบขึ้นบ่อยมากๆ แล้วก็จากการงัดแงะแกะเกาของจินนะคะ มันก็แบบจะทำให้เกิดรอยดำเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนจนตอนนี้แบบน่าจะแบบเป็นหลุมอุกกาบาตหมดแล้วจ้าจินก็เลยแบบพยายามหาแบบอะไรที่แบบช่วยรักษารอยสิวรักษา ที่แบบรอยดำรอยแดงที่มันเกิดจากการงัดแงะแกะเกาของตัวเองนี้นะคะ จนจินไปเจอเจ้าตัวหนึ่งนะทุกคนในเซเว่นนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจินคิดว่าใช้แล้วเนี่ยเห็นผลเลยนะคะ หน้าตาของน้องเขานะคะ ทุกคนก็คือแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า เพียวริก้า ดราก้อนบลัด Scar Gel นะคะ ทุกคนเป็นเจลรักษารอยแผลเป็นนะคะ ที่เกิดจากการกดบีบเลเซอร์สิว หรือว่ารอยแผลเป็นอื่นๆก็ได้นะคะ ทุกคนหน้าตาของน้องเขานะคะ ก็จะออกประมาณนี้เลยนะคะ เป็นหลอดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนจินไปเจอน้องเขามาจากเซเว่นนะอันนี้จะเป็นหลอดเล็กไว้ทุกคนปริมาณอยู่ที่ 3 กรัมนะคะ ราคา 119 บาทนะคะ แล้วก็จินแบบทดลองใช้แล้วมันแบบโอเคนะคะ ก็เลยแบบไปถอยหลอดใหญ่มาเลยจ้า หลอดใหญ่นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 20 กรัมนะทุกคนราคา 690 บาทนะคะ นี่สามารถไปหาซื้อได้ที่ Boots นะทุกคนนี่เจ้าตัวนี้นะคะ ก็แบบว่าจินลองใช้แล้วนะคะ แล้วมันเห็นผลใช่ปะจินก็นึกถึงทุกคนว่าจินมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่า เจ้าตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะก็คือต้นเลือดมังกรนั่นเองนะคะ ทุกคนฟังดูแบบน่ากลัวปะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เจ้าต้นเลือดมังกรนี้นะคะ มีส่วนช่วยที่ทำให้ผิวของเราเนี่ย แผลของเราเนี่ยสมานกันเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งหมายความว่าเวลาเราแบบว่าเกิดแผลเป็นนะคะ ที่เกิดจากสิวเอยหรือว่าอะไรเอยนะคะ มันจะทำให้รอยดำของเราเนี่ยเกิดน้อยลงนะคะ ทุกคนเพราะว่าแผลของเรามันสมานเร็วขึ้นใช่ปะนะคะเจ้าตัวนี้นะคะไม่มีทั้งแอลกอฮอล์พาราเบนสเตียรอยด์นะคะ ก็จะคิดว่าคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้นะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเจลของเขากันดีกว่านะคะ ทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจินจะบีบหลอดใหญ่ให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็เนื้อเจลของเขาจะออกอารมณ์ประมาณนี้นะคะเกลี่ยง่ายนะคะมันจะแบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลส้มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ซึมไวนะทุกคนไม่มีปัญหากับการแต่งหน้านะคะ แต่ว่าจะแอบบอกว่ากลิ่นของน้องเขาเนี่ยแรงไปหน่อยนะคะ คือกลิ่นของน้องเขาเนี่ยจะแอบแรงนิดนึงนะคะทุกคนใช้ครั้งแรกแล้วแบบ <laughs> นะคะก็ประมาณนี้นะทุกคนตัวนี้นะคะจินจะทาทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะหลังล้างหน้าเนาะก็คือแบบอาบน้ำทำความสะอาดหน้าเสร็จก็มาทาเจ้าตัวนี้นะคะก็ตัวนี้นะคะจินใช้มาทั้งหมด2อาทิตย์นะคะที่ทำการทดลองให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วใช้มานานกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าใช้เวลาในการทดสอบในการแบบทดสอบรอยสิวที่มีบนหน้าเนี่ยก็ประมาณ2อาทิตย์นะคะในการทำคลิปนะเดี๋ยวจินจะขึ้นรูปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ before after นะคะว่าเป็นยังไงนะซ้ายมือนะคะจะเป็นรูป before นะคะจะเห็นได้ว่ารอยทรงรอยสิวเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวเก่ารอยสิวใหม่เนี่ยก็เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปก่อนใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้างแก้มเองนะคะบริเวณข้างจมูกนะคะแล้วก็มีสิวที่เกิดจากการ กดบีบของจินนะคะบริเวณริมฝีปากเนาะมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะก็ใช้เจ้าเจลลดรอยแผลเป็นตัวนี้นะคะของเพียวริก้าตัวนี้นะคะทาทับลงไปบริเวณที่ กดสิวบีบสิวใหม่ๆเลยนะคะจะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจินทาไปแล้วไม่รู้สึกแสบนะก็คือแบบว่าพอแบบกดสิวเสร็จปุ๊บสามารถทาเจ้าตัวนี้ทับลงไปได้เลยนะคะขวามือเนี่ยจะเป็นรูป after นะคะก็คือหลังจากการใช้มาแล้ว2อาทิตย์นะทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่ารอยสิวเก่านะคะก็จะลดลงแล้วนะคะแต่ว่ามันก็จะมีแบบรอยสิวใหม่ที่เกิดในระหว่างการทดลองใช้มาบ้างนะคะแบบว่า10วันสิวขึ้นอะไรเงี้ยรักษายังแบบว่าเริ่มค่อยๆจางลงไปนะคะแต่ว่ารอยสิวเก่าหรือว่าแผลเป็นที่เกิดจากการกดสิวบีบสิวบริเวณริมฝีปากเนี่ยก็ได้เบาลงจางลงหายไปแล้วนะคะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะก็สำหรับโดยส่วนตัวความคิดส่วนตัวเลยนะคะจริงๆว่าเจ้าตัวนี้นะคะสามารถลดรอยแผลเป็นต่างๆของเราเนี่ยได้ดีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นที่เกิดจากการกดสิวรอยดงรอยดำที่เกิดจากการกดสิวต่างๆนะคะจากการกดสิวบีบสิวเลเซอร์สิวอะไรงี้นะคะหรือว่าจะเป็นแผลเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะทุกคนลองไปใช้ดูนะก็จริงๆว่าน้องคนนี้โอเคเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากลองไปหาซื้อดูนะคะก็สามารถไปหาซื้อหลอดเล็กกันก่อนก็ได้นะคะหลอดเล็กนะคะก็ปริมาณ3กรัมราคา119 บาทนะคะหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็แอปต่างๆเลยนะคะก็สามารถไป search หาซื้อกันได้เลยนะคะแล้วก็หลอดปริมาณ8กรัมนะคะทุกคนราคา290 บาทนะคะสามารถไปหาซื้อได้ที่ Boots Watsons นะคะแล้วก็ ร้านขายยาทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็ปริมาณ20 กรัมนะคะใครแบบชอบแบบจุกๆแน่นๆนะคะประมาณ20 กรัมนี้นะคะสามารถไปหาซื้อได้ที่ Boots นะคะทุกคนราคา690 บาทนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะใครที่แบบเป็นสิวเยอะๆเป็นรอยสิวเยอะๆนะคะก็สามารถไปหาซื้อมาใช้กันได้นะคะทุกคนก็คลิปนี้นะคะทุกคนจินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะถ้าใครชอบจินก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้แบบว่า มาติดตามกันในรอบต่อไปนะคะมาดูกันนะคะว่าจินจะรีวิวอะไรนะคะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย